ครับ สวัสดีครับผม ช่วงนี้มีประเด็นแห่งความว่าง ความว่างคืออะไร แล้วว่างแล้ว ทำอย่างไร จะไปยังไงต่อกับความว่างนั้น ความว่าง ว่างแห่งนิพพาน ว่างแห่งสุญญตา ความว่างนี้แปลว่ามีทั้งหมดในความว่างนั้น ไม่ใช่แปลว่าว่างแบบไม่มีอะไรเหมือนคนปุถุชนที่เขาคิดนึกกัน ดังนั้นหลายๆคนบำเพ็ญปฏิบัติความว่าง ก็คือกลัวจะไม่ว่าง ทุกวัน จับจ้องปรุงว่าง พอคิดปั๊บก็จับจิตมาว่าง ต้องเข้าใจก่อนว่าการฝึกสมาธิฝึกปฏิบัติฝึกความว่างนั้น เพื่ออะไร เขาก็คิดว่าความว่างนี้เป็นนิพพาน นั่นไม่ใช่ ว่างแบบหลงเหลงไม่มีอะไรเข้ามาเลย นั่นคือว่างแบบซึมกระทือรือสังกตาย เรียกว่านิวรณ์แห่งการปรุงว่าง อารมณ์ทั้งจักรวาลมันมีแค่สาม ชอบไม่ชอบเฉยๆบวกลบกลางๆ สุข ทุกข์งั้นงั้น บวกลบและก็ศูนย์ตรงกลาง แต่ศูนย์ตรงกลางเนี่ยมันไม่ใช่นิพพาน ลบคืออะไรลบคือพลังงานทุกข์ อึดอัด ทึบตัน ก็คือโลกแห่งมิติ3 4นะครับ ศูนย์ตรงนี้ แปลว่าไม่สุขไม่ทุกข์ซึมซึมกระทือรือ ไร้อารมณ์ไร้ชีวิตชีวานิ่งๆ ตาแข็งๆพยายามกำหนดกดข่มเข้าไปรู้ไปเห็น ในความว่างนั้น แล้วก็คิดว่านี่คือนิพพาน อารมณ์ที่สุขคืออะไรคือพลังงานบวก บวกที่สุขหลากหลายระดับ สุขแห่งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส วิมุตติปิติ เข้าสู่เอกัคตารมณ์ที่มีความ สุขสงบเชิงบวกอยู่ในนั้น มันไม่ใช่นิ่งที่ สงบแบบเชิงลบ สงบนิ่งแบบเชิงลบคือ มันปรุงเอา มันปรุงให้สุขมันปรุงให้นิ่งแล้วก็กำหนด ตีกรอบจิต ไม่ให้จิตไปคิดแน่นอน การจะเข้าถึงตรงนี้คือมันตัดคิด สู่รู้สึก ความว่างตรงนี้ว่างแห่งนิพพานแปลว่ามีทั้งหมดในความว่างนั้น ดังนั้นการจะเข้าถึงสภาวะความว่างได้ ก็คือการภาวนาของทุกๆศาสนา การสวดมนต์การทำสมาธิ การพลีกรรม ก็คือตัดที่สมองของซีกซ้ายออกเหตุผลออก สู่ความรู้สึก สมองซีกขวาจินตนาการความรู้สึกการสุนทรีศิลปะคีตกวีดนตรีเพลงมันเป็นความรู้สึก และสมองซีกขวานี้แหละจะโยงใยเข้าสู่ต่อมไพเนียลตาที่3คือสมองส่วนกลาง และสมองส่วนกลางนี้จะเชื่อมต่อโลกของจิตวิญญาณแห่งความว่างนิพพาน ความว่างนิพพานอยู่ตรงไหน ความว่างนิพพานหรือแปลว่าจิตพระเจ้าก็ได้นิพพานก็ได้นิพพานแห่งความว่าง พระพุทธะก็ได้ เมื่อเราส่องกล้องลงในทุกวัตถุจะมีอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอน และลงลึกไปกว่านั้น ในระหว่างอิเล็กตรอนกับอิเล็กตรอนด้วยกัน มันจะมีตรงกลางอยู่ตรงกลางนั่นเลยเขาเรียกว่าความว่างแห่งพระเจ้า ความว่างแห่งนิพพานอยู่ตรงนั้น ดังนั้นความว่างตรงนี้เชื่อมประสานอิเล็กตรอนโปรตอนเข้าไว้ด้วยกันจึงก่อเกิดพลัง ว่าง ในความว่างควาร์ก เขามีอะไร คั่นอยู่ก็คือคลื่นและแสง ความว่างคลื่นและแสงนั่นคือพระเจ้าดำรงอยู่ หรือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณแปลว่าธาตุรู้ ดังนั้นก้อนหิน อะมีบาจุลินทรีย์อารมณ์และอากาศ มีคลื่นและแสงของพระเจ้าดำรงอยู่ในทุกอนูอนูและอนู ดังนั้นความว่างตรงนี้คือบรรจุ ทั้งใหญ่เล็กกลางมหาจักรวาลใหญ่โตทั้งเอกภพหรือเล็กที่สุดใน อะมีบา พระพุทธองค์ก็เคยกล่าวกับพระอานนท์ พระไตรปิฎกเล่มที่149หรือหน้าที่149ไม่แน่ใจ ดูก่อนพระอานนท์ เธอมองดูขนเนื้อทรายนี้ดูซิหนึ่งเส้น ของเนื้อทรายนี้บรรจุมหาจักรวาลไว้ในหนึ่งเส้นนี้ พระองค์พูดถึงความว่างแห่งควอนตัมฟิสิกส์ ดังนั้นหนึ่งในความว่าง มันไม่เกี่ยวกับว่าเล็กหรือใหญ่ ความว่างนี้บรรจุอดีตปัจจุบันอนาคตทั้งมหาจักรวาลแสนล้านเอกภพไว้ในหนึ่งเซลล์อะตอมนี้ มันเป็นมิติเชิงซ้อนแห่งความว่างที่มีความทรงพลังมากที่สุด อารมณ์ทุกข์อารมณ์กลางๆอารมณ์สุขบวกลบกลาง นั้นความว่างอยู่นิพพานอยู่ตรงไหน อยู่ทั้งหมดอยู่ทั้งดำมืดสว่างกลาง เข้าใจทั้งหมดแต่ไม่ติดอะไรเลย ดัง น้ำในกลิ้งบนใบบอน รู้โลกรู้ธรรมรู้โลกีรู้จักรวาลรู้นรกรู้สวรรค์รู้ทั้งมหาจักรวาลแต่ไม่ติดอะไรเลยนั่นคือว่างคือเข้าใจบริบทของความว่างทั้งหมดทั้งมวล ดังนั้น จะเข้าใจถึงความว่างอย่างไร ก็เข้าใจถึงคำว่าพระพุทธพระพุทธแปลว่าอะไรล่ะ พระพุทธคือผู้ที่เข้าสู่ความว่างแห่งนิพพานได้ แล้วขั้นตอนจะเข้าสู่ความว่างแห่งนิพพานทำอย่างไร แต่เราก็ท่องมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละปริศนาธรรมซ่อนอยู่ตรงนั้น พระพุทธคือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน โอ้ผู้รู้คือรู้อะไรสติรู้ตัว ตระหนักรู้ว่าตัวเอง เห็นไหมมันรู้ตัวรู้ แน่นอนเมื่อเรารู้เรามองเห็นสิ่งใดสิ่งนั้นจะก่อเกิดขึ้นมาเป็นรูปนาม มิติควอนตัมกล่าวว่าเพราะเธอตั้งใจดูรู้เห็นดวงจันทร์ ดวงจันทร์จึงปรากฏ ความจริงแล้วดวงจันทร์ไม่ปรากฏเขาปรากฏจากไหนจิตเราเองอันนี้คือฟิสิกส์ควอนตัมนะ ไม่ใช่หลักศาสนาไม่ใช่หลักธรรมะ เป็นหลักของฟิสิกส์ที่สามารถคำนวณออกมาได้แล้วเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมันกล่าวว่าทุกอย่างเป็นมายาจริงๆเหมือนเราเล่นเกมอะ เมื่อเราเล่นเกมสร้างบ้านสร้างเมือง ช่วงแรกเราก็จะสร้างเล็กๆเราจะมองไม่เห็นพื้นที่ข้างนอกนอกจากเราเดินไปออกนอกเส้นทางเส้นทางนั้นก็ค่อยๆขยายพื้นที่ออกมาเรื่อยๆพื้นที่เป็น layer เป็น layer เป็นชั้นๆของระดับ ดังนั้นเหมือนกันธรรมะแปลว่าวิทยาศาสตร์ขั้นสูงสุด นิพพานความว่างก็เช่นเดียวกัน ก็คือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงสุด ดังนั้นเมื่อเรา หลายคนบอกว่าความว่างคือการตระหนักรู้เข้าไปรู้เข้าไปเห็นเข้าไปเป็น เมื่อเราตระหนักรู้ว่าเราเป็นซูเปอร์แมนเป็นเทพเทวา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเปรตภูมิอสุรกายใดๆก็ได้ เมื่อเรารู้พลังจดจ่อของความรู้เห็นไหมมันมีตัวรู้เข้าไปดูเข้าไปเห็นเข้าไปเป็น ตัวรู้คืออะไรตัวรู้คือสติตรงกลางของจักรยาน จักรยานตรงนี้คือจิตพระเจ้า แห่งสติปัจจุบัน และซีกล้อจักรยานเป็นหมื่นแสนนั่นแหละคือสิ่งที่เราเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเข้าไปเป็นหมื่นแสนภพชาติ ทั้ง30ภพภูมิและนอกเหนือ30ภพภูมิทั้งมหาจักรวาลก็คือซี่ล้อจักรยานทั้งหมดทั้งมวล ความว่างอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลาง ทอร์นาโดที่มันเคลื่อนตัวใหญ่โตตรงกลางคือความว่าง พลังในอยู่ณจิตปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อจิตปัจจุบันตระหนักรู้เข้าไปรู้เข้าไปเห็นจดจ่อ ว่าฉันคือผีเทพพรหม ผีเทพพรหมก็จะปรากฏออกมา เป็นตัวเป็นตน เพราะทุกสิ่งเกิดที่จิตปัจจุบันเสกสร้างมโนมยรูปัง ดังนั้นเมื่อเธอเข้าไปตระหนักรู้ว่าเธอเอง เป็นมิติ4 5 6เป็นจิตต่างดาวทะยานไป underworld ไปทะยานไปจักรวาลหลากหลายมากมายเพื่อไปรู้เข้าไปเห็น เข้าไปเป็น เราจะเป็นอะไรก็ได้ แน่นอนการเข้าไปรู้มันเป็นพลังจดจ่อเข้าไป แต่ก่อนเราเป็นความว่างว่างอยู่ตรงกลางสุขปัจจุบันว่างตรงกลาง ดูภาพให้ออกนะครับ เราเป็นแกนกลางจักรยานความว่างอยู่ตรงกลาง เมื่อเราเคลื่อนจิต เข้าไปรู้ตระหนักรู้ว่าดวงจันทร์มีจริง ว่าเทพพรหมมีจริงว่าผีของดำคนใสมีจริงว่าจิตต่างดาวมีจริงแต่ละเส้นทางคือ ซี่ล้อจักรยานที่จิตมันได้เคลื่อนออกไป แน่นอนจิตตรงนี้ไม่ใช่การปรุงแต่งนะ มันมีการปรุงแต่งคือสมองซีกซ้าย เหตุผลและปรุงแต่งคิดเอาเดาเอาเองเรียกว่ามโนจิต แต่ถ้าการเข้าถึงจิตวิญญาณตรงนี้จะใช้สมองซีกขวาและสมองตรงกลาง อาจจะใช้จินตนาการนำก็ได้ แต่จินตนาการนำก็ยังเป็นใช้ในส่วนของหัวสมองใช้งานอยู่ดี จินตนาการให้เราทะยานไป underworld จินตนาการให้เรามีมุขบ้าครอบคลุม จินตนาการของสะพานสีรุ้งให้เราข้ามเห็นไหมมันมีจิตสำนึกแห่งการเสกสร้างนำพาจินตนาการให้เกิดเป็นรูปเป็นร่าง แต่ถ้าการเข้าถึงญาณปัญญาสมองส่วนกลางล่ะ จะไม่ต้องใช้จินตนาการของสมองซีกขวาหรือคิด มโนของสมองซีกซ้ายเลย เมื่อเราเข้าสู่สมาธิเราใช้สมองคิด ว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คิ้วเราจะขมวดคิ้วลง ก็คือเราใช้สมองในการ มองภาพมองแสงมองสีตรงนั้น หรือเราอาจจะใช้สมองซีกขวาแห่งการจินตนาการจินตนาการมันก็รู้สึกว่ามีการนำจิตไป เมื่อนำจิตไปปั๊บเนี่ยมันก็จะมีขมวดคิ้วเล็กๆกัดฟันน้อยๆแต่ก็ยังดีกว่าสมองซีกซ้าย แต่หากเราวางคลายสู่ จิตพระเจ้าตรงกลางแกนกลางจักรยาน ยิ่งคลายคิ้วเท่าไหร่สุขสงบยิ้มน้อยๆเท่าไหร่ไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องจินตนาการสมองซีกขวาเลย ภาพจะเกิดขึ้นเองจากนิมิตตาที่สามจุดญาณทวารต่อมไพเนียล แสงสีเสียงจะคมชัดภาพจะคมชัดนั่นคือเชื่อมต่อโลกของจิตวิญญาณจริงๆไม่ได้จะเกิดจากมโนหรือจินตนาการนำเลย นี่คือความว่าง แห่งนิพพาน ที่อยู่สติสุขณปัจจุบันแกนกลางจักรยาน ดังนั้นเหมือนกันการตระหนักรู้ จึงเป็นตัวรู้ พระพุทธคือผู้รู้คือตระหนักรู้รู้ว่าตัวเองทำอะไรมีสติในการทำสติในการเข้าไปเป็นเข้าไปเห็นในซีกล้อจักรยานแต่ละซีก แต่เมื่อรู้แล้วทำยังไงล่ะก็เคลื่อนสู่การเป็นผู้ตื่น โอ้ผู้ตื่นคือ I am God ฉันเป็นพระเจ้า เข้าใจบริบทว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งแกนจักรยานซีกล้อจักรยานมหาจักรวาลคือฉันเอง I am ฉันเป็นทุกสรรพสิ่ง เมื่อรู้เข้าไปตระหนักรู้เข้าไปเห็นเข้าไปเป็น เห็นไหมครับ I am เป็น โอ้ถ้าใครไปยึดเป็นปั๊บเมื่อไหร่ก็จะหยุดหลุดจากสติทันที โอ้ฉันเคยเป็นนาค ฉันเคยเป็นจิตต่างดาวดวงดาวนู้นดวงดาวนี้ นะครับเมื่อเราเป็นแล้ววางการเป็นได้ไหม จึงบอกความว่างแห่งนิพพานคือเป็นทั้งหมดรู้ทั้งหมดแต่ไม่ติดอะไรเลย ดังน้ำกลิ้งบนใบบอน เมื่อเราตระหนักรู้ว่าฉันเป็นจิตต่างดาวที่นู่นที่นี่ที่นั่น ยึดว่าเป็นไหม ถ้ายึดปั๊บไม่ใช่จิตนิพพานละ เห็นไหมครับดังนั้นเรายึดไม่ได้ วางคือรู้ทั้งหมดและวางลง แต่ทำไมต้องรู้ต้องยึดล่ะ ก็เช่นขอทาน ต้องผ่านประสบการณ์ ทุกบริบทแห่งการรู้ต้องผ่านประสบการณ์ คิด มโนคิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่เข้าใจจริงๆหรอก ขอทานจะบอกว่าฉันเข้าใจการวางเรื่องเงินไม่ได้ คุณต้องผ่านประสบการณ์ การรู้การเห็นการเป็นการโหยหาเงิน การทะยานหาเงินการใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายและอิ่มในเงินในภพชาติใดชาติหนึ่งและวางเรื่องเงิน การปล่อยวางคือการเรียนรู้ทั้งหมดและวางลง วางลงตรงนั้นแหละคือการเข้าใจตัวรู้และตัวเป็น และตื่นจากการรู้การเป็นทั้งหมดทั้งมวล ดังนั้นเมื่อเราตระหนักรู้แล้วว่าโอ้ฉันเป็นพระเจ้า สูงสุด แน่นอน มันเลยคำว่าหลอมรวมไปละ มันเป็นละหลอมรวมคือกระบวนการแห่งการตระหนักรู้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกลับมาที่สามคำนี้ ผู้รู้คือรู้ทุกมิติซ้ายขวาหน้าหลังและหลอมรวมมาซะ ผู้ตื่นคือ เป็นแล้วเป็นแสงแล้วเป็นหนึ่งแล้วจึงไม่ต้องหลอมรวมหรือไม่หลอมรวม มันเป็นแล้ว สุดท้ายคือเบิกบาน คือ I am light ฉันเป็นแสง เมื่อรู้ว่าฉันคือใครฉันก็ทำหน้าที่ตรงนั้น ฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นพระเจ้าพระเจ้าทำหน้าที่อะไร แผ่แสงเพราะรู้ว่าตัวเองคือคลื่นแสงพลังงานในการแผ่แสงการรับรู้ออกไปเรื่อยๆแผ่องค์ความรู้แผ่การสร้างสรรค์ เมื่อแผ่การสร้างสรรค์คืออะไรความรู้สึกมันสุขและเบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันจะขยายจิตออกไปจักรวาลทำไมนักดาราศาสตร์บอกว่าจักรวาลสองก้อนทีละมันขยายเอาตัวออกไปไม่สิ้นสุด ก็จิตเราคือจักรวาลเมื่อเราขยายจิตออกไปเรื่อยๆจักรวาลก็จะขยาย ไปเรื่อยๆและทุกคน 8,000 ล้านคนก็มีจักรวาลเป็นของตนเอง เราจะขยายความตระหนักรู้ การเป็นการตื่น ของจักรวาลของเราออกไปอย่างไร เมื่อเราเข้าใจของความเป็นพ่อครัว มันจะมีความมั่นใจของการเป็น I am ผู้ตื่นว่าเป็นพ่อครัว โยนทุกอย่างลงหม้อทุกอย่างก็จะอร่อย ตระหนักว่าตัวเอง รู้ว่าฉันเป็นหมอ เห็นไหมผู้รู้รู้ว่าฉันเป็นหมอ รู้เสร็จเป็นไง เข้าไปเป็นหมอ โอ้หมอคือ เห็นไหมจิตมันจะต้อง มโนธรรมของจิตของความเป็นหมอก็คือการช่วยเหลือผู้คน หลากหลายนั่นคือการขยายจิตความเบิกบานก็คือ I am light ออกไปเรื่อยๆดังนั้นเมื่อเราเข้าใจของการรู้ว่าตื่น ตื่นแล้วเบิกบาน เมื่อมันเข้าใจบริบทแล้วเป็นก้อนมันก็จะวางลงคือ วางใจ วางใจว่าฉันเป็น ไปเลยมันวางใจ วางใจที่ไงมันทิ้งตัวมันสบายวางใจสู่ความสุขสงบ มันจะเป็นสุขสงบที่เสถียร ความเสถียรตรงนั้นแหละ คือว่างแห่งนิพพานคือสุขสงบวางว่างเอง สุขเองสงบเอง อัตโนมัติเอง มันจะแจ้งถึงความเข้าใจบริบททั้งมหาจักรวาลได้เอง นั่นคือเรียกว่า I know แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยการจะเข้าถึงได้ก็คือ I am love ฉันเป็นความรัก เพราะพระเจ้า การขยับตัวของพระเจ้า ก็คือพลังแห่งรักก็คือมหาเมตตารักไร้เงื่อนไขจิตมหาโพธิสัตว์มันเป็นคำศัพท์ แห่งการเข้าถึงที่แตกต่างกันเท่านั้นเองแต่ความหมายคือเดียวกัน มหาเมตตาคือต้องเมตตาด้วยทั้งกรุณาไปในตัว เมตตาคือรักสัตว์ กรุณาคือการเคลื่อนขยับเอาข้าวให้หมากิน ดังนั้นบริบทตรงนี้คือการไม่เบียดเบียนใครทั้งทางตรงและทางอ้อมเพราะรู้แล้วว่าใจฉันฉันคือเธอเธอคือฉันอย่างแจ้งจิต เราไม่อาจด่าทอตีหัว หรือกินตัวเองไปได้หรอกไม่สามารถเบียดเบียนใครทั้งทางตรงทางอ้อมได้เลยเพราะทุกคนเป็นฉันทุกสรรพสิ่งเป็นฉัน มาดูบริบทตรงนี้ หายใจเข้าลึกๆนะครับเบาๆเมื่อเราตระหนักรู้ คือตอนนี้เรานิ่ง นิ่งว่างตรงนี้คือพลังแห่งนิพพาน จิตไม่ขยับแต่ทรงพลัง ทรงพลังในองค์ความรู้เป็นห้องสมุดมหาเอกภพและมหาจักรวาลคือองค์ความรู้ทั้งหมด เพราะองค์ความรู้ตรงนี้ของความว่างคือมีทั้งหมด ที่พระเจ้าได้อวตารไปเป็นเล่นและสะสมประสบการณ์มากมายจากมหาจักรวาลลงไว้ในความว่างนี้เอง ว่างจึงมีทั้งหมด ดังนั้นเมื่อผู้ที่เข้าถึงความว่างนี้ได้แล้วว่างเองนะไม่ใช่ปรุงว่าง มันนิ่งสงบแล้วเกิดความว่างเอง ว่างนี้ คือสุญญตาแห่งความนิ่งสงบเหมือนเก็บพลังความว่างเพื่ออะไรเพื่อขยายห้องสมุดจักรวาลของตัวจิตสำนึกของเราออกไป สู่ห้องสมุดจักรวาลของจิตเหนือสำนึกและจิตใต้สำนึกที่เขาเก็บมานานหลายแสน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 ล้านปีแสง แน่นอนโลกเราเพิ่งเกิดมาแค่ 4,500 ล้านปีเท่านั้นเองนะ ดังนั้นจิตสำนึกของเราแผ่ขยายความว่าง คือความว่างเพื่ออะไร ไม่ใช่ว่างแบบบอกมีไกด์ไร้ตัวไร้ตัวนั่นคือว่างแบบปุถุชน สุดท้ายความว่างตัวนี้สำเร็จไปเป็นตอไม้ ก้อนหินและเป็นพรหมฟัก คือว่างแบบไม่มีอะไร แต่ว่างแห่งนิพพานนี่คือมีทุกสรรพสิ่ง เมื่อจิตสำนึกขยายจิตออกไปกว้างๆองค์ความรู้ของความว่างจักรวาลจะมาเชื่อมต่อและไหลเทองค์ความรู้มาทั้งหมด นี่คือการตื่นคือรู้พระพุทธคือผู้รู้รู้อะไรรู้ห้องสมุดรู้ตรัสรู้ น้อยๆในตนเอง และรู้แล้วก็ต้องตื่น ตื่นความเป็นพระเจ้าตื่นในการเป็น ทุกสรรพสิ่ง เมื่อเป็นแล้วรู้สึกไงเป็นพ่อครัวแล้วเป็นพ่อแม่แล้วเป็นแล้ว ได้บ้านได้รถแล้วแต่ก่อนทะยานอยากได้นิพพานทะยานอยากได้บ้านหาเงินหาทองเหนื่อยยากแสนเข็ญในการทะยานหาเงินหาทองเพื่อซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อนิพพานด้วยบุญกุศล สุดท้ายเมื่อได้บ้านได้รถแล้วมันทำเป็นไง มันวางใจ เมื่อเป็นแล้วมีแล้ว นั้นว่างเสร็จแล้วทำไงวางใจในการเป็น เป็นอะไรเป็นแสงคือแผ่แสงออกไปแผ่แสงแผ่ความรู้ พอเพียงเพียงพอรักตัวเองจนเต็มอิ่ม จนเผื่อแผ่จิตโพธิสัตว์ก็คือการแผ่แสง แห่งรักในการช่วยเหลือเกื้อกูลกรุณา มีแล้วเป็นไงมีก็ต้องให้ มันเป็นเรื่องปกติของจิตเราภายในรู้กันอยู่แล้วมีแล้วเก็บไว้คนเดียวมันก็อึดอัด ก็ต้องให้นี่คือธรรมชาติของจิตคือแสง ที่แผ่ออกแผ่ออกแผ่เสร็จแล้วไง ว่างรองรับกลับเป็นประธานให้แล้วให้เลยเหมือนจิตเด็กโพธิสัตว์ ช่วยแล้วช่วยเลยให้แล้วให้เลยแผ่แสงแล้วแผ่แสงเลยมันว่างไร้และวางใจ วางใจสุดท้ายสู่สุขสงบ ดังนั้นมันก็เข้าตำราในส่วนของการคลื่นพลังงานบวก10ระดับ จำกันได้ไหม10ระดับ สุขอันดับแรกคือความพึงพอใจ เป็นบวกสุขระดับแรกพึงพอใจในรสชาติรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสพอใจในการโอบกอดพอใจใน ร่างกายอะไรก็ว่าไปความพึงพอใจเป็นบุญ เป็นบุญสุขเป็นบุญหยาบก็ว่าไป อันดับสองคือความ มั่นใจ เมื่อความมั่นใจมันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรักตัวเองมั่นใจ มันเป็นอีกระดับหนึ่งของคลื่นแห่งความรักและสุขบวก สามคือความตั้งใจมุ่งมั่น มันมีการทะยานออกไปข้างนอกแล้วตอนนี้คือมั่นใจในตัวเองต่อไปก็คือเริ่มออกไปข้างนอกขยายแสงออกไปแห่งความตั้งใจมุ่งมั่นจะมุ่งมั่นค้าขายจะมุ่งมั่นช่วยคนจะมุ่งมั่นก็ทำการสิ่งใดก็ตามมันมีความทะยานของการกระทำออกไปนอกตัวเองมันแผ่ขยายแสงออกไปแล้ว ระดับสี่คือ แสงสุขระดับสี่คือแจ้งอริยสัจสี่คือมองโลกสวยแจ้งอริยสัจสี่เห็นไหมความขยายตัวความสุขนี้มันแผ่ออกไปเรื่อยๆแผ่ออกไปเรื่อยๆดังนั้น สุขแท้จริงคือสุขเพื่อผู้อื่นดีแท้จริงคือดีเพื่อผู้อื่นมันจะขยายตัวออกไปเรื่อยๆและเรื่อยๆห้าคือการเข้าใจถึงจิตเดิมแท้จิตหนึ่งห้าคือมิติห้า จิตหนึ่งมิติห้าคือเข้าใจทุกสรรพสิ่งคือฉันเอง ดังนั้นเมื่อเข้าใจจิตหนึ่งฉันคือเธอเธอคือฉันอย่างแจ้งจิต มันจึงหลอมรวมโดยเนื้อแท้โดยปริยาย และเป็นแสงร่วมกันนี่คือมิติห้า เมื่อเป็นมิติห้าแล้วรู้ถึงความเป็น I am God แล้วมิติหกสุขระดับหกคืออะไร เมื่อพอเพียงเพียงพอจึงเผื่อแผ่จิตโพธิสัตว์จิตอาสาคือการช่วยเหลือผู้อื่น I am right มิติห้าคือ I am God มิติหกคือ I am light แผ่แสง มิติเจ็ด สุขเจ็ดระดับเจ็ดคือ รู้คุณกตัญญู อู้ยขอบพระคุณขอบพระคุณความรู้สึกกตัญญูนะตื่นขึ้นมาลมหายใจตื่นขึ้นมาทุกอย่างงดงามขอบคุณขอบคุณรู้ซึ้ง นี่คือคลื่นสุขที่มันละเอียดละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ระดับแปดคืออะไร จากความรู้คุณเนี่ยมันจะเบิกบาน จิตเบิกบานล่าเริงเบิกบานก็คือการเต้นรำหลากหลาย ไม่คิดมันระเบิกบานมันสว่างมันกระจายกระจายดังนั้นหลายๆคนใช้ความเบิกบานเนี่ยเรียกดูดโภคทรัพย์เข้ามาเขาชอบลาภเขาชอบความสุขและเบิกบาน นี่คือสุขระดับแปด เมื่อเบิกบานด้วยการเข้าใจบทสุดท้ายกันก็คือการเข้าใจของการเป็นแสงมันเบิกบานเมื่อแสงเป็นแล้วก็จะเข้าสู่ความระดับ9คือสุขสงบวางใจ เมื่อวางใจมันคลายทิ้งตัววางใจนี่คือสุขระดับ9และทะยานสุขระดับ10เต็มล่ะคือรักไร้เงื่อนไขไร้ข้ออ้างใดๆมหาเมตตากรุณานี่คือสูงสุดของจิตพระเจ้าคลื่นจิตแห่งพระเจ้าร่วมกัน ดังนั้น ว่างแห่งนิพพานอยู่ตรงไหน อยู่ทั้งหมดเลย ทั้งขาวดำมืดสว่าง ไม่มีสิ่งไหนที่จิตพระเจ้าไม่ดำรงอยู่ ไม่มีสิ่งไหนที่ธรรมะหรือนิพพานไม่ดำรงอยู่ นิพพานคือมีทั้งหมด คือเช่นนี้ เมื่อรู้แล้วว่าความว่างเป็นเช่นไร I am God เป็นเช่นนั้น และทำยังไงกับความว่างนั้น ก็คือ I am light แผ่แสงทำหน้าที่พระเจ้าสิพระเจ้าคือความรักแผ่ความรักแผ่ มันคือการขยายตัวและวางใจ เราจับความรู้สึกนะ ตระหนักรู้ลองเข้าไป รู้ความเป็นดอกไม้ดูสิ รู้ไปเห็นก้อนหินสักก้อนลองนึกถึงก้อนหินสักก้อนดูสิ นึกถึงว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมนดูสิ จิตมันทะยานเข้าไปข้างนอกมันมีตัวรู้ตัวเห็นตัวเป็นจิตมันจุ้มจุ้มอ่ะ รู้สึกไหมตัวรู้คือรู้คือมันจุ้มจุ้ม มองเข้าไปมองให้เป็นคือการเสก ว่าฉันเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนี้ นะครับแต่เขาว่าวางใจล่ะ วางใจจิตมันไม่จุ้ม มันคลายเหมือนดอกไม้คลายเหมือนแสงที่เปล่ง และวางใจพลังตัวนี้คนละอย่างเลยนะ ดังนั้นความว่างคืออะไรมีทั้งหมดเป็นทั้งหมดเป็นอะไรก็ได้ คุณจะตระหนักรู้แห่งความจุ้ม เข้าใจการตื่นรู้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและวางใจสุขสงบก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ ความว่างแห่งนิพพานเช่นนี้แลขอบคุณครับ